สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ ตอนนี้ก็มีชาวบ้านมาจับตั๊กแตนนะครับ ตั๊กแตนเป็นตั๊กแตนข้าวนะครับ กิโลละสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ
เดี๋ยวเนาะครับ
นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เห็นหลอดไฟสามสี่หลอดนะครับ นั่นแหละครับ ชาวบ้านกำลังกำลังจับตั๊กแตนครับ
นี่ไงพ่อเขาหาจังไหนเขาหาจังไหนพ่อ
เนี่ยแต่ตัวเสียงเนี่ย
โอ้ มันจับอยู่น้ำอันนี้เห็นบ่ครับ
เนี่ยเนี่ยอยู่ใบแบบนี้
โอ้ ย่างแบบนี้เหรอย่างเก็บแบบนี้เลยติ
เนี่ยยางเลาะแบบนี้ด้วยโอ้
โอ้ เออ
เนี่ยเนี่ยอยู่เฉย
โอ้มันเป็นแบบนี้
โอ้โอ้บานเจ๊
โอ้ไปแล้ว โอ้ตั๊กแตนอันนี้สิครับที่เขากินกันที่เขาทอดกันโอ้เขาเอิ้นตั๊กแตนเขาอันบ่
แม่น โอ้ตะกะเต้นเราอันนี้นะ
โอ้ตั๊กแตนเรา
ถูสี่ร้อยพอดีเนี่ย
ว้าตัวโลละสี่ร้อย
แม่น
อ่าสะพอเพิ่น เพิ่นอันนั้นเนาะ
เข้าหากันไปดอดไปเลยไล่อะ
อืม อยู่เห็นเขาไปดอน อยู่ดอนนั่นแม่นบ่ครับ
แม่น
เออ
เดี๋ยวนี้เริ่มเบิดแล้วตะกี้อันช่วงอันเดี๋ยวเรียนนี้ไล่
อืม
ยาขยาของเนี่ยเนาะก็
เบิ่งยาขยาเนาะแล้วเนาะ ยา อืมขึ้นน้ำมันนี่เนาะ
ว้าใส่รถไปเก็บเบิดน้ำมันเนี่ย
ตั๊กแตนเหล่า โลละสี่ร้อย
ช่วงอันเดี๋ยวเดียวเนี่ยมันไล่
อืม มันจะขึ้นน้ำใบ ใบอันนี้ ขึ้นน้ำมันใบ ใบผักกระเฉดป่ะ ตั๊กแตนนะครับโลละสี่ร้อยเด้อครับ ตั๊กแตนโลละสี่ร้อย ครับ ชาวบ้านกัน มาหา เป็นรายได้ได้เด้อครับเม็ดหลายตัว หลายโล
ในการจับแต่ละครั้งนะครับ ต้องอาศัยความชำนาญนะครับ
อืม
ในการจับบ่ซั้นก็สิบ่ได้จักตัวเลยเดะครับ
คือธรรมะนะ
นี่แหละครับตั๊กแตนจะเกาะตามใบ
มันขึ้นลำ
ตั๊กแตนจะเป็นตัวเขียวๆเล็กๆนะครับต้องอาศัย ความชำนาญนะครับ
โอ้เสียงเขียดบ่เสียงเขียดเสียงกบบ่ทางคือหลายแท้
ตรงอื่นห้องอยู่
เสียงอึ่ง อืม <laughs> มันบ่ตื่นเลยเนาะพ่อเนาะเออ แบบนี้ครับ
นี่ตัวนะ
นี่ ตั๊กแตน อืม มีแต่รุ่นนี้เนาะพ่อเนาะแม่นบ่
เออเขามีละเนี่ยชุดแล้วเนี่ย
อืม วิธีการหา เห็นไหมครับนี่เห็นแล้วโอ้เนี่ยแล้วเห็นแล้ว
โอ้
เห็นแล้ว
เป็นหลุมเราไม่เห็นเลยเด้ มันหลุมพื้นกูละ
มันมันมันตัวเขียวคือกันกับใบไม้เนาะครับเนาะ
ไปคอยซอกไปไปไปแล้วไม่เห็นเลย
อืม
เข้าไปใต้ยืนดอดเลยมือละสามสี่รู
แม่นอยู่ครับผมเห็นอยู่ว้าเพิ่นเอามาแต่บักหลายนึง อืม
ตกตกมาเลยเป็นมันเก่า ดี อืม ไปสัมภาษณ์เลย
ยามมันคืนยามมันคืนอยากหายากอยู่นะเพราะว่าตั๊กแตน ตั๊กแตนเรานี่นี่พ่อพ่อพ่อนี่นี่ตัวยังไงนี่พ่อแม่นบ่นี่ นี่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  นี่แม่นบ่เอาบ่นี่
เนี่ยนี่ก็เอาได้กันนี่ก็ดี
เออ อึ้มเว้ยครับตั๊กแตน เรา
แต่มันเป็นคนละพันกัน
อืม
นี่
นี่ครับ เห็นใหญ่เลย อืม นี่ โอ้แม่น <laughs> ฮะ ครับครับไปเลยครับเดี๋ยวผมอัน เดี๋ยวผมเหมือนนี่อยู่
ใหญ่บ่ดิ นี่ตัวเมียเนี่ยตัวนี้
อันนี้ตัว
เนี่ยไข่ยึดติดท้องเนี่ย
อันนี้ โอ้อันนี้ตัวแม่บ่ครับ
นี่เด็กอยู่นี่
อืมไข่เต็มท้องเลยครับ
มันที่ใหญ่ก็ตัวผู้อยู่น้อยหนึ่ง
อืม
นี่ตัวผู้ตัวน้อย
ตัวผู้จะตัวน้อย
โอ้ยลงดินแล้วล่ะเห็นเลย
หล่น <laughs>
มาเด้อเมื่อกี้บอกผู้บ่าวว่ะ
โอ้นั่นนี่สองตัวพุ่นพ่อสองตัวพุ่นนะ
นี่ เออแบบเกี่ยวผู้บ่าวว่ะ
เออ
มาแม่ผู้สาวจะเพียง
<laughs>
คันบ่มาแล้วเป็นกระเทยได้
นี่ครับตัวนี้ นี่ครับวิธีการจับ ฝูงแล้วเด้งแล้ว
ลงดินแล้วล่ะไม่ได้
ตอนนี้ที่ที่เห็นอยู่จะมีชาวบ้านประมาณสัก หกเจ็ด หกเจ็ดคนนะครับที่
เดี๋ยวก็ลีดีดีเด้
เออ
มาจับตั๊กแตนนะครับ
มันเริ่มมันเริ่มเบิดในช่วงเดือนเดียวเนี่ยโอ้หลาย
ครับ
นี่ก็ตัวน้อย
พ่อก็ ครับนี่ตัวผู้ ต้องตาดีๆเนาะครับตาไวๆเนาะมันถึงจะได้หลายเนาะอันเนี้ย
ซอกไปบ่ได้ ค่อยๆซอกไป
ฮะ อืม เนี่ยขนาดผมมายืนก่อนผมยังบ่เห็นเนาะ
ยังไง
เบิ่งความชำนาญเนาะต้องเบิ่งความชำนาญ
เอา
คุณแล้วเด่นเข้าไปทางในแล้ว นี่ดิเออ ย่านครับย่าน โอเคครับเดี๋ยวผมย่างตรวจกันครับผม